สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เข้าสู่ดวงรายเดือน ประจำเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือส่งของขวัญส่งดาว โอน Promtpay นะคะ ให้กับ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเองนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าดวงอันนี้นะคะเป็นดวงภาพรวมนะ ไม่ได้ดวงส่วนบุคคลของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อรับฟังแล้วนะคะ ก็ขอให้เอามาเป็นแนวทางในการวางแผนดำเนินชีวิตของตัวคุณในเดือนนั้นๆจะดีกว่านะคะ อย่ายึดถือเป็นดวงของคุณเองนะ อาจจะมีการตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เป็นเรื่องปกติทั่วไปนะคะ ถ้าอยากจะดูดวงที่เป็นดวงเฉพาะของตัวของคุณเองเลย นะ ก็ทักมาทางเพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ inbox มาถามสอบถามค่าครูและนัดหมายวันกันนะคะ ว่าจะดูดวงเมื่อไหร่อย่างไร นะคะ เพื่อที่จะได้มีการวางแผนชีวิตของคุณเองในอนาคต ต่อไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีพฤษภในเดือนนี้กันบ้าง ในเดือนนี้นะคะของชาวลัคนาและราศีพฤษภนะ มีไพ่ Major Arcana มาเพียงแค่หนึ่งใบนะคะ คือ The Tower นั่นเองนะ ถึงแม้จะเป็นไพ่ Major Arcana แค่เพียงใบเดียวนะคะ ก็สร้างความพลิกผัน เปลี่ยนแปลงให้กับชาวลัคนาและราศีพฤษภได้อย่างเยอะมากโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวนะ เพราะปกติแล้วชาวลัคนาและราศีพฤษภนะคะ จะเป็นคนที่ชอบทำอะไรเดิมๆ สิ่งเดิมๆ และชอบความเซฟ ความปลอดภัยในหลายๆอย่าง ไม่ชอบที่จะทำอะไรที่แบบว่า ออกนอกลู่นอกทางหรือแผนของตัวเองมากนักนะคะ ทำให้พอเวลามาเจอ Tower ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่คุณคิดไม่เป็นอย่างที่คุณคิด หรือไม่เป็นไปตามที่คุณวาดแผนวางแผนเอาไว้แล้วเนี่ย มันทำให้คุณ รู้สึกหงุดหงิดใจไม่เป็นตัวของตัวเองและกระสับกระส่ายนะคะ ทำให้เกิด ความรู้สึกได้ว่า โอ๊ย ฉันไม่มั่นคงเลย ฉันไม่ปลอดภัยเลย ฉันไม่โอเคเลยในจุดจุดนี้นะคะ มันก็เลยทำให้แบบ ชาวลัคนาและราศีพฤษภปรับตัวได้ไม่ทัน นะ แล้วอย่างตอนนี้นะคะ มีดาวยูเรนัสนะคะ อยู่ในราศีพฤษภนะ แล้วก็ดาวพฤหัสก็อยู่ในราศีพฤษภอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ช่วงนี้เขาก็เดินถอยหลังอยู่ มันก็เลยทำให้ชาวลัคนาและราศีพฤษภในหลายๆท่านนะคะ อยู่ดีๆก็ มีอะไรก็ไม่รู้เข้ามาเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเยอะมากๆนะคะ มันก็ทำให้คุณแบบ ตั้งตัวไม่ทัน แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะมาสอนให้คุณชาวลัคนาและราศีพฤษภคะ เริ่มต้นที่จะปล่อยวางมากขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเองเยอะขึ้นเช่นกันนะ เท่ากับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ และตัวของคุณเองเนี่ยก็ต้อง มีสติตลอดเวลาในการทำอะไร และไพ่แทนตัวชาวลัคนาและราศีพฤษภนะคะ ในเดือนนี้นะ เป็นไพ่ สามไม้เท้านะ เท่ากับว่า สามไม้เท้าใบนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าชาวลัคนาและราศีพฤษภนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะเดินหน้ามองหาอนาคตของคุณและไม่ได้สนใจนะคะ อดีตที่ผ่านมาของคุณหรือเรื่องราวต่างๆที่มันทำให้คุณล้มเหลวผิดหวังหรือไม่ได้อย่างที่ใจต้องการเนี่ย เอาไว้เบื้องหลังและมองการไกลมองอนาคตเข้าไปนะคะ เพราะว่ามีสองถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะหาคนที่เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนหุ้นส่วนต่างๆที่มาทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าขึ้นไปนั่นเอง อย่างน้อยเนี่ยคุณก็มีคนที่มาชักชวนให้คุณได้ลงทุนทำอะไร นะคะ มีหกเหรียญเข้ามานะ แล้วก็ยังมี นะคะ Knight of Cups เข้ามานะคะ เท่ากับว่าในหลายๆอย่างเนี่ยจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มาแนะนำให้คุณทำนู่นทำนี่แหละ แต่ในสิ่งที่แม่หมออยากจะเตือนนะคะ หมอตั๊กแตนอยากจะเตือนก็คือ คุณช่วยเหลือได้ คุณลงทุนได้ แต่ขอให้ทำแต่พอดีนะ อย่าเพิ่งไว้ใจใครมากมาย เพราะว่ายังไงมาในอนาคตเนี่ย ไพ่ ไพ่มันมีคำว่าไพ่ Tower ขึ้นมา มันจะมีจุดที่มันอยู่ดีๆ จุดเปลี่ยนหักเหพลิกผันนะคะ ในสิ่งที่คุณคิดว่าจะลงทุนแล้วได้กำไร มันอาจจะไม่ได้กำไรอย่างที่คุณคิด ปัญหามันอาจจะเยอะมากกว่าที่คุณคิด เพราะว่ามันยังมีไพ่สิบดาบเข้ามาอีกนะคะ ห้าไม้เท้าเข้ามาอีกนะคะ บางทีคุณเห็นว่า เฮ้ย เป็นคนที่แบบเราไว้ใจเรา เชื่อใจเขาไม่น่าจะโกงเราหรอก ไม่น่าจะหลอกเราหรอก แล้วอยู่ดีๆ อ้าว เจอแบบนี้เข้าไปช่วยเหลือเขาด้วยความตั้งใจดี แต่กลายเป็นว่าเขามาทำร้ายจิตใจเราแบบนี้นะคะ ดูแลให้ดี มองให้ดีก่อน อย่าเชื่อใจใครง่ายในเดือนนี้นะคะ เพราะบางทีคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกง ถูกหักหลัง ในภายหลังได้ แล้วการลงทุนไปมันก็จะเสียเปล่านะคะ เงินก็ไม่ได้คืนเจ็บ เสียทรัพย์แล้วยังเจ็บใจอีกแบบนี้นะ ไม่ดีนะคะ ค่อยๆดูไปนะ ยกเว้นว่าคุณจะทำอะไรที่แบบว่านอกลู่นอกกรอบตัวเองคือจากที่ไม่เคยทำสื่อออนไลน์หรือไม่เคยลองวิธีการในการทำงานแบบนี้เลยนะคะ ลองทำใหม่นะ ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำตามความชำนาญตามความเชี่ยวชาญของคุณ เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนปฏิวัติทักษะความสามารถให้ไปเป็นเฉพาะด้านของคุณ อาจจะเก้ๆกังๆหน่อยนะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ย เก้ๆกังๆหน่อยในการที่จะทำนะ แต่ก็ทำได้สำเร็จนะคะ คุณก็จะมีคนที่คอยเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคุณ คนรักเก่าคุณ เพื่อนเก่าคุณ อยู่ดีๆก็ติดต่อมา อยู่ดีๆก็ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือเจ้านายเก่าคุณแบบนี้นะ เขาก็มาช่วยเหลือให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ งานด้านบริการในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีพฤษภค่อนข้างที่จะดีมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร โรงแรมนะคะ อาหารการกินต่างๆนะ ที่ทำให้คนที่เข้ามาใช้บริการนะคะ มีความอิ่มอกอิ่มใจได้รับความสุขกลับไปในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอให้ balance สุขภาพ เวลานอนนะคะ แล้วก็ activity ต่างๆในชีวิตให้ดีด้วย เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวนาฬิกาชีวิตของคุณจะพังเอานะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภคะ แม่หมอเป็นห่วงนะ ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีไพ่ถ้วยมาเยอะมากพอสมควรนะคะ มีใบแรกก็จะเป็นสองถ้วย ใบที่สองเป็น Page of Cup ใบที่สามเนี่ย Six of Cup นะคะ หกถ้วย แล้วยังมีใบที่สี่นะคะ เป็น Knight of Cup เรื่องเกี่ยวข้องกับอารมณ์และความรู้สึกคุณเยอะมากๆนะ ไพ่ไม้เท้าก็มีมานะสามใบ ไพ่ดาบมาใบหนึ่ง ไพ่ Tower มาหนึ่งใบ แล้วยังเป็นไพ่เหรียญมาหนึ่งใบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในสิ่งที่คุณทำในหลายๆอย่างนะคะ ขอให้ค่อยๆทำอย่างมีระบบระเบียบแบบแผนนะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์ ความเอาใจใส่การดูแลคนอื่นเข้ามาเป็นผู้นำในตัวเองเนี่ยเยอะมากพอสมควรนะคะ ค่อยๆทำไปดีกว่า บางทีคุณทำโดยที่ใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกนำหน้าเนี่ยมันทำให้เกิดมีการผิดพลาดขึ้นมาได้ง่ายนะคะ อะไรที่กำลัง balance แล้วไม่อยู่ในลู่ในทางที่พอดีนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะ ตัดให้ขาด จบให้ชัดเจนนะคะ ในเรื่องการทำโปรเจกต์ต่างๆเนี่ย หรือการช่วยเหลือใครสักคนนะคะ มันจะทำได้สำเร็จในเดือนนี้ ถึงแม้ว่าจะทำให้คุณเครียดหรือจบได้อย่างไม่สวย แต่จบตอนนี้ เจ็บตอนนี้นะคะ ยุติตอนนี้ดีกว่าเป็นปัญหาเรื้อรังในอนาคต มันถึงช่วงเวลาที่มันจะต้องจบน่ะนะ และดาวเสาร์นะคะ ดาว พลูโต ดาวเนปจูนต่างๆเนี่ย ก็เดินหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วมาถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภคะ งานอะไรก็ตามนะที่คุณทำโดยการใช้ทักษะฝีมือ ความสามารถเฉพาะด้านของคุณนะ ยิ่งจะทำให้คุณแบบ สำเร็จเด่นดังได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ช่วงนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องออกมาจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองเยอะมากๆนะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภทั้งหลายคะ ลุยเข้าไปเลยนะ ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณต้องการ นะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภคะ อ้าย มาต่อมาในเรื่องการเงินของชาวลัคนาและราศีพฤษภ นะคะ ในเดือนนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องมีการขอความช่วยเหลือพึ่งพาผู้อื่นเยอะมากหน่อย แต่การพึ่งพาช่วยเหลือนะคะ จากผู้คนต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณแบบว่า เหนื่อยหรือลำบากอะไรนะ เพราะว่าอยู่ดีๆเขาก็มายืดหยิบยื่น ความช่วยเหลือความเมตตาให้คุณในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ ผลจากการที่คุณเคยช่วยเหลือคนอื่นเขาเอาไว้ นะ มันก็จะทำให้คุณได้รับผลในการตอบแทนตรงนี้เห็นไหมคะเมล็ดพันธุ์เริ่มขึ้นงอก งอกเงยขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณได้ทำลงไปเนี่ยมันไม่สูญเปล่าหรอก นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว รอเมล็ดวันเติบโตมันก็ถึงเวลาเดือนนี้ที่อยู่ดีๆก็เข้ามานั่นเองนะคะ แต่ถ้าถามว่าให้ใครหยิบยืมเงินในเดือนนี้ดีไหมบอกได้เลยว่าไม่ดีนะคะ ไม่ควรนะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้คุณก็ลำบากอยู่แล้ว คุณก็มีปัญหาในเรื่องการเงินจุกจิกยิบย่อยเยอะอยู่แล้วนะคะ ที่มันรอในการจ่ายเงินลุมเล้าขึ้นมาอยู่ เงินที่แบบต้องเสียแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งให้เขายืมดีกว่า ยอมที่จะขัดใจกันก่อนดีกว่าคุณมาลำบากทีหลังในการที่จะ ต้องไปหาหยิบยืมจากผู้อื่นและถูก ถูกมองไม่ดีนะคะ ทะเลาะกันตอนนี้เสียเพื่อนกันตอนนี้ดีกว่านะ อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวจริงๆ คุณอาจจะต้องคุยกันให้มัน ซอฟต์ๆหน่อยนะคะ เพราะอาจจะมีปัญหารุนแรงจากการปากปากเสียงในการที่จะไปขอหยิบยืมเขาหรือตัวเขามาหยิบยืมคุณได้ แล้วอยู่ดีๆคุณก็แบบพูดจา ไม่ดีใส่เขา นะคะ กลายเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องผลประโยชน์เข้ามาหากันแล้วเนี่ยมองหน้ากันไม่ติดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องปัญหาผลประโยชน์บางอย่างที่เป็นเกี่ยวข้องกับที่ดินและมรดกต่างๆนะคะ จากคนรักจากครอบครัวของเขาหรือจากครอบครัวของคุณที่มันเป็นสินสมรส หรืออะไรก็ตาม นะ มันก็จะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะต้อง ต่อสู้เพื่อคุยกันให้มันชัดเจนอยู่อะนะคะ ก็ต้องคุยกันให้ดีๆนะ ถ้าท่านไหนอยากจะมูในเดือนนี้นะคะหนึ่งนะ อ่าทำบุญเกี่ยวข้องกับ นะคะ อุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนะคะ บริจาคเลือดนะ ตรวจสุขภาพประจำปี ซื้อประกันอุบัติเหตุ ประกันชีวิตติดเอาไว้หน่อย นะคะ สอง ทำบุญ ก่อสร้างนะคะบูรณะนะ ศาสนสถานบูรณะ สาธารณะ ประโยชน์ต่างๆนะคะให้กับพื้นที่ที่ห่างไกลหรือวัดหรือที่ที่ขาดแคลนนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างให้การเงินของคุณเข้มแข็ง มากขึ้นนะคะทำบุญเกี่ยวข้องอิฐหินดินทรายอุปกรณ์การก่อสร้างต่างๆทำได้เลยนะคะแม้กระทั่งการบริจาค เกี่ยวข้องกับ น้ำไฟ นะคะชำระหนี้สงฆ์ต่างๆนะชำระ เรียกอะไรนะอุปถัมภ์นะคะศาสนสถานของคุณ นะในเรื่องเกี่ยวข้องกับน้ำไฟสาธารณูปโภคต่างๆเนี้ยทำได้เลยนะคะเพื่อที่จะทำให้ ชีวิตของคุณมีความราบรื่นมีแสงสว่างมีช่องทางที่มันเปิดมากขึ้นนะในการที่จะได้รับเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆต่อไปให้มันราบรื่นนะคะให้ทานกับผู้ที่ยากไร้กว่าคุณ นะ ถ้าท่านไหนคิดอยากจะกู้เงินนะคะเพื่อที่จะซื้อบ้านในเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสได้ค่อนข้างสูงแต่พอมาปุ๊บเนี่ยต้องระวังเรื่องภาระค่าใช้จ่ายของคุณจริงๆว่ามันพร้อมไหมที่จะผ่อนนะคะเพราะว่าพอมาปุ๊บเนี่ยภาระหนี้สินตามมามันเครียดทันทีเนี่ยมันเป็นไพ่สิบดาบ นะคะถ้าเกิดจะ ซื้อบ้านนะคะซื้อคอนโดหรือว่าซื้อรถต่างๆก็ขอให้ประมาณความสามารถในการใช้จ่ายเงินของคุณด้วย เนาะให้เชื่อในสัมผัสของคุณนะคะว่าคุณจะทำได้ระดับไหนยังไงนะคะอย่าทำอะไรที่มันดื้อเกินตัวเดี๋ยวมันจะเหนื่อยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ผ่อนแค่ระยะเวลาไม่กี่ปีนะคะมันเป็นสิบ ปียี่สิบปีหรือห้าปีเป็นขั้นต่ำคุณมีเงินพอไหม นะในจุดนี้ต้องดูให้ดีด้วยนะคะ หน้าบ้านนะคะทางฝั่งหันหน้าออกหน้าประตูนะคะหันหน้าคุณออกหน้าประตูนะทางฝั่งซ้ายมือระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับ โครงสร้างบ้านมีปัญหานะ เสาเสียไฟฟ้าช็อต หรือแม้กระทั่ง กำแพงบ้านทรุดแบบนี้นะคะก็อย่าลืมบูรณะให้มันดีเรียบร้อยนะคะกลางบ้านก็อย่าลืมนะคะแก้ไขปัญหาสิ่งของที่มันเสียแล้วพังแล้วซ่อมไม่ได้แล้วหรือว่าถ้าสามารถซ่อมได้ก็อย่าลืมไปซ่อมให้มันใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่ว่าการเงินการงานของคุณจะได้ไม่ติดขัดอุปสรรคในชีวิตของคุณจะได้ราบรื่นมากขึ้นนะชาวลัคนาและราศีพฤษภคะมันจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาเพราะว่าการที่มีของเสียของพัง อะไรทิ้งเอาไว้ในบ้านเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แบบว่ามีปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับ การ โฟลว์ของพลังงานต่างๆนะให้มันแย่ลงนะคะเพราะฉะนั้นก็ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเอานะคะ ในเรื่องสุขภาพ นะเรามาระวังอขอเตือนอีกนิดนึงนะคะ เรื่องเกี่ยวกับรถนะ ถ้าท่านไหนมีรถนะคะ มีรถอย่าลืมดูแลบำรุงรักษารถหน่อย เพราะว่าตอนนี้สภาพรถมันไม่ค่อยดีแล้วนะคะ อุปกรณ์นำทาง อุปกรณ์วิทยุสื่อสารและระบบเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าในรถและในบ้าน ดูให้เรียบร้อยนะคะ ระวังมีการเกิดไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าลัดวงจรได้นะ ถ้าท่านไหนเดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ มีมือถือพกไว้สองเครื่องนะ ทำงานเกี่ยวข้องกับระบบไฟก็อย่าประมาทในการทำนะคะ เพราะว่ามันอาจจะถูกเกิดอุบัติเหตุอุบัติอันตรายขึ้นมาได้ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว นะคะ อ่ะ ต่อมาในเรื่องสุขภาพนะคะ หนึ่ง ระวังตกจากที่สูงนะคะ เดินเหินอะไรขอให้ระมัดระวังตัวเองให้ดี เพราะบางทีเนี่ย คุณมีความใจลอยเหม่อลอยหรือคิดอะไรที่แบบ มันทำให้คุณเสียสมาธิในการเดินทาง ในการที่จะจดจ่อในการขับรถต่างๆ การเดินข้ามถนนต่างๆเอาไว้นะคะ ขอให้ปรับเปลี่ยนใหม่นะ สอง คือเรื่องเกี่ยวข้องกับระบบ อาหารนะคะ มีการเสาะท้อง ท้องเสียท้องร่วงได้ง่าย กินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อย กินอะไรแล้วก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พยายามอย่ากินอะไรที่ ไม่เคยนะคะ ไม่เคยกิน เพราะว่าอยากรู้อยากลองแบบนี้ แล้วอยู่ดีๆก็จะมีปัญหาทำให้คุณเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ ระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับไส้ติ่งอักเสบเอาไว้นะคะ การผ่าตัดบางอย่างที่ ที่เกิดจาก อ่า เรียกว่าอะไรนะ อยู่ๆมันก็เป็นขึ้นมาในเรื่องเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารนะคะ และลำไส้เอาไว้เลยเนาะ เพื่อที่จะทำให้คุณแบบ ได้ระมัดระวังในการกินมากขึ้นนะคะ สอง เกี่ยวข้องกับระบบ เส้นเลือดนะ ระบบประสาท ระบบเส้นเลือดต่างๆ ระวังเส้นเลือดในสมอง มีปัญหา นะ หรือร่างกายมีปัญหาป่งพองหรือตีบแบบนี้นะคะ ดูให้ดีๆนะ มีโอกาสเราล้มหมอนนอนเสื่อได้ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าทำงานหักโหมมากเกินไป ชาวลัคนาและราศีพฤษภ คุณชอบทำงานหักโหม หักดิบ นะคะ ทำให้ตัวเองเนี่ยร่างกายอ่ะมันสะสมความเหนื่อยล้าเอาไว้แล้วมันเป็นขึ้นมาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว นะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ถ้าท่านไหนอยากมีบุตรในเดือนนี้นะคะ มองว่ายังไม่ถึงเวลานะ เพราะว่า เพราะว่านะคะ สุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยมันมีสิบดาบเข้ามา มี Tower เข้ามา มีห้าไม้เท้าเข้ามานะคะ มันเลยทำให้แบบ ค่อนข้างที่จะอ่อนแอน่ะ แต่ถ้าเกิดคุณดูแลตัวเองให้ดีๆ บอกได้ว่ามีโอกาสมีบุตรเข้ามาไหม มีนะคะ มีนะ มีเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะได้อยู่ แต่พอมีเข้ามาเนี่ย ดูแลสุขภาพตัวเองดีหรือเปล่า แม่หมอกลัวจะมีผลข้างเคียงโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่ามี แล้วหลุดไปได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลเอาใจใส่สุขภาพตัวเองให้ดีเนี่ย สองถ้วยนะคะ อัศวินถ้วยนะ เด็กถ้วยแบบนี้นะคะ ดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้ดีนะ แล้วก็นะคะ ในเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างหันหลังให้ความรักอะ ใครเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่เลย ชาวลัคนาและราศีพฤษภ เพราะว่าคุณยังไม่โอเคกับความรักครั้งเก่า ที่เพิ่งจบไปนะ หรือบางท่านนะคะ ยังลืมความรักในอดีตไม่ได้นะ ยังมีการติดต่อพูดคุยเพื่อที่จะขอคืนดีนะคะ อยู่ๆเขาก็กลับมาขอคืนดี กลับมาทำให้คุณนึกถึงระลึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆที่ดีของกันและกันนะ มาบอกว่าเออฉันรักเธอนะ ฉันยังอยากขอโอกาสจากเธออยู่แบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้แบบมันไม่สามารถ move on ได้สักทีนะคะ ยังนึกถึงยังระลึกถึง แต่ถ้าเกิดถามว่าคุณยอมรับคุณอยากจะให้โอกาสเขาก็ไม่มีปัญหานะ คุณอยากจะให้โอกาสเขาก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดคุณโอเคยอมรับในผลที่ว่าเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้แล้วทำให้มันดีที่สุดแล้ว แล้วถึงเวลามันต้องจบลงเหมือนเดิม คุณรับได้ไหมกับผลลัพธ์ที่ตามมานะคะ ถ้าคุณรับได้ อยากจะให้โอกาสเขากลับมา return ใหม่อีกรอบก็ไม่มีปัญหานะคะ อืม แต่ถ้าเธอถามว่าจะมีคนใหม่เข้ามาไหม บอกได้ว่าความที่มันมีสองถ้วยมานะคะ ยังไงก็มีคนใหม่เข้ามานะ มี Knight of Cup มา คนคนนี้เป็นคนที่น่ารัก คนคนนี้เป็นคนที่เป็นเหมือนอัศวินขี่ม้าขาวมาหาคุณอ่ะ อืม ทำให้เกิดความมั่นคงมั่นใจนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกนะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ support คุณได้เยอะมากพอสมควร มาแบบไม่ทันตั้งตัว มาแบบคุณคิดไม่ถึงคาดไม่ถึง มาทั้งทางออนไลน์และมาทั้งทางที่คุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวต่างๆ มีผู้ใหญ่แนะนำเข้ามาด้วยนะคะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นแล้ว ค่อยๆพิจารณากันไปดูเนาะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้ก็เหมือนกัน อยู่ดีๆคุณจะหักดิบไม่คุยกับเขาต่อเลยก็มีนะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาไม่โอเค เขาไม่ใช่ เขาไม่ตอบโจทย์ชีวิตของคุณนะ และตัวเขาเองก็เป็นคนที่มีความซีเรียส มีความเครียด คุยกันแล้วไม่ลงตัวในหลายๆอย่าง คุณก็เลยเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ไปเลย ไม่พัฒนาต่อนะคะ เพราะคุยกันแล้วเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่อง และบางท่านเนี่ยก็เจอคนรักเก่ากลับมาขอ return แบบนี้ก็เลยทำให้ต้องจบความสัมพันธ์กับคนรักครั้งที่เรียกว่าอะไรนะไม่ใช่คนรักคนคุยคนนี้ออกไปนะคะ อยู่ในสถานะอื่นนะอ่ะต่อมาคนที่มีคู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีพฤษภหนึ่งระมัดระวังนะคะ การมีปากเสียงซึ่งกันและกันเนี่ยอย่างที่บอกสิบดาบ นะคะห้าไม้เท้าคุยกันแล้วไม่ถูกหูไม่ชัดเจน คุยแล้วไม่เข้าใจกันเนี่ย Tower ทะเลาะกันเลย นะคะ บวกกันเลยหวาดระแวงหึงหวงต่างๆ นะมีความเอาแต่ใจของตัวเองเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะพอคุณทำอย่างนี้เข้าไปมากขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นทำร้ายทำลายจิตใจความรู้สึกนึกคิดของคนรักของคุณและแม้กระทั่งคนรักของคุณก็มีสิทธิ์ที่จะพูดจาทำให้คุณรู้สึกกระทบกระเทียบเปรียบเปยนะคะรู้สึกน้อยอกน้อยใจขึ้นมาโดยที่ ไม่ทันตั้งตัว อืม จริงๆแล้วถ้าเกิดความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังมีปัญหากันอยู่นะคะขอให้คุยกันด้วยความใจเย็นๆเข้าอกเข้าใจชมกันหน่อยรับฟังกันด้วยเหตุด้วยผล นะ รับฟังกันโดยที่ไม่ตัดสินกันและเป็นที่พึ่งให้กันและกันในการแบ่งเบาภาระ ในการที่จะทำให้เป็นคนเป็นพื้นที่ support เป็นกำลังใจที่ดีต่อกันน่ะในเมื่อคุณเป็นแฟนกันคุณเป็นครอบครัวเดียวกันน่ะ การ support ซึ่งกันและกันการให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยซึ่งกันและกันนี่สำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วลองปรับเปลี่ยนวิธีการง้อการพูดการคิดใหม่ นะคะแล้วก็ลองมุมมองใหม่ๆที่คุณไม่เคยมองนะ แล้วทำให้คุณน่ะกับความรักของคุณคนรักของคุณเนี่ยกลับมาดีด้วยกันเหมือนเดิมได้ นะคะ อยากให้รักกันนานๆนะอย่าให้ถึงขั้นต้องเลิกลากันไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดคุณทะเลาะกันในครั้งนี้เนี่ยยังมีความทิฐิกันอยู่นะบอกได้เลยว่า จบความสัมพันธ์กันได้เลยนะคะถามกันเองก่อนว่ายังรักกันอยู่ไหม นะยังรักกันอยู่ไหมหรือแค่ต้องการเอาชนะกันเฉยๆเพื่อที่จะทำให้เขายอมคุณตลอดเวลา นะคะถ้าเกิดมันแค่ต้องการในเรื่องแบบนี้มันจะกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วมันจะไม่เหลือใครเลยนะคะและทำร้ายกันทั้งสองฝ่ายนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Saint and Angel นะคะ Oracle ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีพฤษภกันบ้างในเดือนพฤศจิกายนนี้ใบแรกนะคะ Reward ตัวคุณเนี่ยมีของขวัญ ในตัวเองอยู่เสมอ นะคะ ของขวัญในตัวคุณมีคุณก็อย่าลืมเอามันออกมาใช้นะคะและตัวคุณก็สามารถเป็นของขวัญที่ดี นะให้กับบุคคลอื่นที่พบเห็นได้นะคะไม่ว่าการจะเป็นที่เขารู้สึกว่าเขาโชคดีที่เขามีคุณอยู่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัวคนรักนะคะคนที่อยู่รอบๆข้างคุณก็ทำได้เหมือนกันแม้กระทั่งตัวคุณเนี่ย คุณก็อย่าลืมให้ของขวัญตัวเองด้วยนะคะให้รางวัลตัวเองในสิ่งที่คุณ ได้เหนื่อยเหนื่อยมาให้รางวัลตัวเองในสิ่งที่คุณได้ทำสำเร็จขึ้นมานะคะมองตัวเองให้มีคุณค่าแล้วทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จนะคะใบต่อมา speak your truth นะคะอย่าลืมพูดนะคะในสิ่งที่คุณเชื่อถือและศรัทธาพูดความจริงนะซื่อสัตย์นะคะในสิ่งที่พูดแล้วก็รักษาคำพูดในสิ่งที่คุณพูดออกมาให้ได้ นะมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้นและใบสุดท้ายนะคะ Miss Miracle นะบอกได้เลยว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมีจริงนะคะมีจริงอยู่ที่ตัวคุณเชื่อคุณศรัทธาไหม นะคะยิ่งถ้าเกิดคุณมี ความเป็นศาสนาคริสต์ในตัวนะ คุณจะรู้จักใช่ไหมคะ พระเยซูเนาะ พระเจ้า อ่า แม้กระทั่งทางศาสนา อิสลามหรือศาสนาท่านอื่นเนี่ย บอกได้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ก็ยังอยู่ข้างๆคุณ ท่านจะทำให้คุณเกิดปาฏิหาริย์ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องเชื่อในปาฏิหาริย์ที่จะมีเข้ามานะคะ ไม่รู้จะเจอวิกฤตอะไรแหละ แต่หนึ่งในนั้นถึงเวลาที่สุดแล้วจริงๆ คุณจะเกิดปาฏิหาริย์ที่ทำให้ได้ช่วยเหลือออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากไพ่ยานาโลกนะ ที่อยู่รอบๆตัวคุณ อยากจะบอกอะไรชาวลัคนาและราศีพฤษภในเดือนนี้กันบ้าง ใบแรกนะคะ อะไรที่ไม่ถูกไม่ควรก็อย่าไปเข้าใกล้นะ รู้สึกไม่ดีก็เดินถอยออกมานะคะ มันไม่ใช่จุดที่คุณควรที่จะเข้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ และใบต่อมา คู่รัก อ่า ถ้าใครมีแฟนอยู่มีคนรักอยู่อย่าเผลอให้ตัวเองนะคะ มีมือที่สามนะ แต่บอกได้ว่าเนี่ย ถ้าใครที่โสดอยู่ก็คุณจะได้เจอคนรักที่คุณใช่แหละ คนที่คุณชอบนะคะ แล้วใบสุดท้ายเนี่ยไม่มั่นใจ อาจจะต้องแบบว่า หาการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองดูบ้าง อะไรที่มันไม่มั่นใจนะคะ ก็อย่าลืมหาความรู้ให้เยอะๆนะคะ แล้วใบสุดท้ายอะขอเพิ่มขยายให้ เนี่ยมองให้กว้าง มองวิสัยทัศน์ให้ไกลมากขึ้น อย่าลืมหาข้อมูลทางการสื่อสารออนไลน์ต่างๆ ในทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อรับรองความคิดการคิดที่จะดำเนินการของคุณก่อนที่จะทำอะไรนะคะ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้ตัวคุณเอง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ส่งของขวัญส่งดาวนะ หรือโอน Promtpay ให้หมอตั๊กแตนนะคะ ในการสนับสนุนช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน เป็นกำลังใจให้หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะ หากอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็อย่าลืมทักทาง inbox เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็สอบถามค่าครูนัดหมายวันเวลากันอีกทีหนึ่ง ขอให้เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ เรื่องราวอะไรที่มันควรที่จะจบก็ขอให้จบทิ้งเอาไว้ในเดือนพฤศจิกายน และขอให้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาและราศีพฤษภได้เตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรับเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆต่อไปในเดือนธันวา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ